ทุกท่านคะเมื่อปลายเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะล่วงเลยมาถึงต้นเดือนนี้นะคะจังหวัดทางภาคใต้ตอนล่างของประเทศไทยค่ะก็เผชิญกับอุทกภัยครั้งใหญ่นะคะทั้งด้วยเรื่องอิทธิพลมรสุมนะคะแล้วก็ภาวะฝนตกแช่ตกทิ้งตกช่วงนานนะคะก็เลยเป็นผลทำให้เก้าจังหวัดสำคัญของภาคใต้นะคะได้แก่จังหวัดสงขลาปัตตานีนครศรีธรรมราชนะคะพัทลุงนราธิวาสยะลาสตูลตรังและสุราษฎร์ธานีได้รับผลกระทบจากอุทกภัยครั้งนี้นะคะแล้วก็จุดศูนย์กลางของผลกระทบอยู่ที่หาดใหญ่ นะคะ significant หรือ impact ของสิ่งที่เกิดขึ้นตามที่เรียนไปข้างต้นเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ภาคใต้เนี่ยก็มีความสำคัญในเชิงเศรษฐกิจของไทยไม่น้อยนะคะเป็นประตูสู่มาเลเซียหนึ่งเป็นจุดท่องเที่ยวนะคะเป็นแหล่งผ่านสินค้าเกษตรจากภาคใต้เข้าสู่ทุกจังหวัดของประเทศนะคะแล้วก็เป็นประตูสู่ อุตสาหกรรมและ เศรษฐกิจในหลายๆด้านนะคะสำหรับความสำคัญของเศรษฐกิจภาคใต้ค่ะถ้าเราเอาเก้าจังหวัดนี้มาหา จี พี พี รวมกันนะคะหรือว่าผลิตภัณฑ์มวลรวมรายจังหวัดทั้งเก้าจังหวัดอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ ล้านล้านบาทคิดเป็น แปดเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ทั้งประเทศนะคะดังนั้นแล้วเนี่ย ในเก้าจังหวัดมีเศรษฐกิจหลักอยู่ในนั้นด้วยได้แก่สงขลานครศรีธรรมราชแล้วก็สุราษฎร์ธานีนะคะดังนั้นตัวภาคใต้เนี่ยน้ำท่วมครั้งนี้ก็ไม่ใช่ความเสียหายเฉพาะพื้นที่แต่ก็กระทบต่อมูลค่าเศรษฐกิจของประเทศไปด้วยนะคะ เราประเมินผลกระทบกันอย่างไรนะคะทางบัวหลวงเองเรามองแตกต่างไป เราคงไม่ได้มองว่าเอา จี ดี พี แล้วเอามาทำเป็นสัดส่วนแล้วคิดผลกระทบนะคะ เรา คิดแบบนี้ค่ะว่าในทุกวันเนี่ยที่ภาคใต้เก้าจังหวัดเดินหน้าต่อไม่ได้ทั้งธุรกิจและครัวเรือนจะต้องขาดรายได้เท่าไหร่ จะต้องมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่และจะต้องเผชิญกับภาระดอกเบี้ยเท่าไหร่นะคะเราตั้งสมมติฐานจากจำนวนธุรกิจและจำนวนครัวเรือนแล้วเราพยายามใช้สมมติฐานค่าใช้จ่ายนะคะแล้วบวกรวมขึ้นไปผูกโยงกับผลกระทบที่แต่ละจังหวัดได้รับ สิ่งที่เกิดขึ้นเป็นแบบนี้นะคะผลกระทบทั้งสิ้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าจุดสาม แสนล้านบาท อันนี้คือถ้าจะบอกว่าอาจจะเป็น cash flow effect ทั้งครัวเรือนทั้งธุรกิจ หนึ่งในสี่มาจากธุรกิจค่ะที่เหลือเป็นภาคครัวเรือนนะคะจังหวัดที่รับไปหนักสุดก็คือจังหวัดที่สำคัญของภาคใต้นั่นเองสงขลาและนครศรีธรรมราชนะคะ ดังนั้นแล้วเราถามต่อค่ะว่าถ้าสมมุติว่าเหตุการณ์เนี้ยประวิงเวลาไปเรื่อยๆในระยะเวลาสามเดือนจาก ห้าแสนล้านเนี่ยจะไปสักเท่าไหร่นะคะเราประมาณการออกมาอยู่ที่ แปดแสนล้านกว่าบาทนะคะซึ่งตรงนี้แล้วเนี่ยพอเราเทียบบัญญัติไตรยางศ์ว่าถ้าเราเปิดช้าไปหนึ่งวัน ในทุกๆวันที่ภาคใต้ไม่สามารถ operate ได้ต่อค่ะจะเป็นมูลค่ารายได้ที่สูญเสียไปประมาณ หนึ่งจุ จุดแปด หมื่นล้านบาทต่อวันนะคะ คิดเป็นหาดใหญ่อย่างเดียว แปดพัน ล้านบาท ไม่น้อยเลยนะคะกับสิ่งที่เกิดขึ้น อาจจะมีคนตั้งคำถามต่อค่ะ แล้วผลกระทบตามที่เรียนไปนะคะ เก้า จังหวัด ห้าแสนล้าน หนึ่ง เดือน แปดแสนล้าน สาม เดือน หนึ่ง วันที่หายไป หนึ่งจุดแปด หมื่นล้านบาทตรงนี้ มูลค่าความเสียหายตรงนี้ค่ะ ตีเป็น จี ดี พี อยู่ที่เท่าไหร่ ทุกท่านทราบไหม บาง คอมโพเนนต์ เขาไม่ได้เอามาคิด ยกตัวอย่างเช่นดอกเบี้ยที่จ่ายเขาไม่คิด ความพังพินาศเขาไม่ได้คิดค่ะ เขาคิดผลิตภัณฑ์ส่วนเพิ่ม ดังนั้นแล้วเนี่ยในแง่มุมของ จี ดี พี เผลอๆนะคะ อาจจะเห็นการลงทุนเพิ่มขึ้น เพราะคนมีความจำเป็นต้องสต็อกของเพิ่ม ต้องซ่อมบ้าน หรืออาจจะต้องใช้จ่ายการบริโภคมากขึ้น เพราะว่าสินค้าอุปโภคบริโภคหายไปหมดเลย ตรงนั้นกลับกลายเป็นส่วนบวกต่อ จี ดี พี นะคะ เราคำนวณแล้วคำนวณอีก เอาผลเสียต่อผลิตภัณฑ์มวลรวมคิดแล้วด้วย มันตีกลับมากลายเป็นผลบวกต่อ จี ดี พี ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง ถึง ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ฟังแล้วก็น่าสะท้อนใจว่าความทุกข์ของเราไม่ได้เข้าไปสู่ จี ดี พี เลย แต่ในขณะเดียวกันเป็นนัยยะหนึ่งให้เราตามต่อนะคะ ว่าบางครั้งแล้วผลกระทบทางเศรษฐกิจไม่สามารถใช้ จี ดี พี เป็นตัว proxy ได้แต่เพียงอย่างเดียวนะคะ ดังนั้นแล้วรัฐบาลออกมาตรการอะไรบ้างในช่วงที่ผ่านมา เมื่อต้นสัปดาห์ค่ะ ทางครม.ก็ประกาศแพ็กเกจนะคะ ประกอบไปด้วย สี่ หมวดย่อย รายละเอียดอาจจะมีการปรับเปลี่ยนภายหลัง เพราะฉะนั้นแล้วอาจจะขอเรียนเป็นหมวดใหญ่ๆละกันนะคะ อันแรกเลยก็คือให้สภาพคล่องนะคะ ให้ soft loans ในอัตราดอกเบี้ยเนี่ยที่ถูกหรือว่ามีการพักดอกเบี้ยสำหรับตัวสถาบันการเงินบางแห่งนะคะ อันที่สองก็คือให้เงินเยียวยาครัวเรือนละ เก้าพัน บาทนะคะ อันที่สามค่ะก็คือลดหย่อนหักภาษีต้นทุนต่างๆที่อาจจะเป็นค่าใช้จ่ายส่วนเพิ่มหลังน้ำลดแล้ว แล้วอันสุดท้ายนะคะก็จะเป็นหมวดอื่นๆ อาจจะมาช่วยกระตุ้นการท่องเที่ยว ตรวจสอบโครงสร้างพื้นฐานว่าจะต้องซ่อมแซมอะไรบ้าง เรานำมาตรการเหล่านี้นะคะใส่เข้าไปในโมเดลเพื่อที่จะดูว่ารัฐบาลเนี่ยสามารถช่วยเหลือประชาชนได้เท่าไหร่ เราคิดออกมาเราได้ประมาณ เก้าถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของ loss เดือนแรก อันนี้คือสิ่งที่รัฐบาลพยายาม cover ให้นะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ income replacement หรือว่าการจ่ายทดแทนรายได้ทั้งหมด แต่มันอาจจะเป็นการคุชชั่นส่วนเพิ่มในช่วงสัปดาห์แรกของสิ่งที่ประชาชนพบเจอเท่านั้นเอง มันก็เลยมีหลายๆฝ่ายค่ะทุกท่านว่าตอนนี้มีเสียงพยายามที่จะอภิปรายกันว่าถ้าเม็ดเงินของงบประมาณนี้ไม่เพียงพอ มีความเป็นไปได้ไหมที่รัฐบาลอาจจะต้องกู้เพิ่มภายใต้พระราชกำหนดนะคะ การกู้เงินเพื่ออุทกภัย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วก็จะมีหลายปัจจัยที่รัฐบาลอาจจะต้องพิจารณานะคะ ไม่ว่าจะเป็นว่าวัตถุประสงค์ของการใช้เงินจะเป็นอย่างไร แล้วก็ความเป็นธรรมเชิงพื้นที่เพราะเราก็ปฏิเสธไม่ได้เช่นเดียวกันค่ะว่าจังหวัดอื่นๆในภาคกลางตอนนี้ยกตัวอย่างเช่นบางบานนะคะก็ยังน้ำท่วมไม่หายเลยแล้วท้ายที่สุดวินัยทางการคลังและความเชื่อมั่นที่สถาบัน Rating Agency มีต่อประเทศไทยก็อาจจะมาเป็นอีกโจทย์หนึ่งเหมือนกันดังนั้นประเด็นเรื่องพรกเนี่ยเราอาจจะต้องติดตามต่อ แล้ว investment implication เป็นอย่างไรนะคะเมื่อกี้เรียนไปถึงความสำคัญของภาคใต้ถึงผลกระทบต่อประชาชนที่อยู่ตรงนั้น implication ต่อ จี ดี พี แล้วก็มาตรการ เราอาจจะต้องพึ่งพิง จี ดี พี เป็นหลักค่ะตามที่เรียนไปว่ามันไม่ได้ส่งผลกระทบทางลบนะคะเผลอๆบวก ศูนย์จุดหนึ่ง ถึง ศูนย์จุดสี่ ปีนี้มี ซีเกมมาเติมด้วยดังนั้นเป็นผลบวกต่อ จี ดี พี sector ที่น่าจะได้รับอานิสงส์ตามที่เห็นกันอยู่ใน week แรกที่เกิดเหตุนะคะ Home Improvement นะคะกลุ่มก่อสร้างนะคะแล้วก็กลุ่ม Consumption เราเห็นค่อนข้างชัดดังนั้นแล้วเนี่ยในเชิงของการลงทุนอาจจะเป็น implication เชิงบวกด้วยซ้ำไปนะคะ ฟังแล้วก็ประมาณนี้ในเชิงของการลงทุน ท้ายสุดนะคะในฐานะคนหาดใหญ่คนหนึ่งนะคะ เอออยากจะขอนะคะฝากกำลังใจนะคะให้คนหาดใหญ่ทุกท่านแล้วก็ผู้ประสบภัยนะคะเก้าจังหวัดภาคใต้ ตัวดิฉันเองดิฉันทราบว่าทุกคนกำลังสู้อยู่นะคะดิฉันอยู่ตรงนี้ดิฉันก็สู้อยู่เหมือนกัน นะคะ ก็ไม่ว่าเราจะเริ่มนับตั้งแต่เมื่อไหร่ตั้งแต่ศูนย์ตั้งแต่หนึ่งถึงติดลบ เราก็คงจะผ่านมันไปด้วยกันให้ได้นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในแง่ของคนที่ทำงานอยู่ตรงนี้แล้วก็หากจะมีเสียงเข้าไปสู่รัฐบาลได้บ้างนะคะ ก็อยากที่จะให้ช่วยพิจารณานะคะมาตรการช่วยเหลือที่ตรงจุดตรงประเด็น ไม่มีเก้าจังหวัดนี้ก็ไม่มีประเทศไทย อยากฝากไว้ตรงนี้นะคะวันนี้ลาไปแล้วสำหรับประเด็นเรื่องอุทกภัยแล้วก็ประเด็นต่างๆที่น่าติดตามสัปดาห์หน้าจะเป็นอย่างไรเรามาติดตามกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ